ลุงเชามาแล้วจ้าไม่เอียงเอยคุยบ้านเมืองเข้าใจ
ยุบหนีซักฟอก โจรอุ้มโจร ลุงเชาเจาะปมร้อนทุนเทากับอนาคตสภาไทย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะประเด็นร้อนกับลุงเชาว์ณเมืองคอน ทาง Talk Podcast Thailand อีกครั้งนะครับ วันนี้ลุงเชามีเรื่องที่ต้องชวนพี่น้องมานั่งคิด นั่งใคร่ครวญกันอย่างใจเย็น คำถามที่ผุดขึ้นมาในใจของลุงเชาและเชื่อว่าผุดขึ้นในใจพี่น้องหลายคนก็คือ การเมืองไทยในวันนี้ ความจริงกับอำนาจสิ่งใดกันแน่ครับที่กำลังถูกให้ความสำคัญมากกว่ากัน ประเด็นร้อนที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆมันทำให้เราต้องหันกลับมามองคำถามนี้อย่างจริงจัง คือกรณีที่ท่านสสรังสิมันต์โรมจากพรรคประชาชน ได้ออกมาส่งสัญญาณเตือนไปถึงท่านนายกอนุทินชาญวีรกูล ถึงความเป็นไปได้ที่ท่านนายกอาจจะชิงยุบสภาเสียก่อน เพื่อหลีกเลี่ยงการอภิปรายไม่ไว้วางใจ หรือที่พี่น้องชาวบ้านเรียกว่าการซักฟอกครั้งใหญ่นั่นแหละครับ พี่น้องครับการยุบสภาเนี่ยมันเป็นนกลไกทางกฎหมายที่นายกรัฐมนตรีทำได้อยู่แล้วไม่มีใครเถียง แต่สิ่งที่ท่านรังสิมันต์นำมาเป็นประเด็น และเป็นสิ่งที่ลุงเชามองว่ากินใจและบาดลึกที่สุด ก็คือการตั้งคำถามที่ว่า การยุบสภาเพื่อหนีการตรวจสอบนั้น มันคือการโจรอุ้มโจรหรือไม่ และใคร หรือกลุ่มสีเทากลุ่มใดกันแน่ ที่จะได้ประโยชน์จากความไม่โปร่งใสครั้งนี้ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองรายวันนะครับพี่น้อง นี่คือการเปิดหน้าไพ่ที่บ่งบอกถึงราคาของความรับผิดชอบในการบริหารประเทศ ท่านอนุทินได้เคยให้สัมภาษณ์ทำนองว่าท่านพร้อมจะยุบสภาได้ทันที หากถูกยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ และท่านก็ไม่ยอมให้ใครมาด่าฟรี ในมุมของนักการเมืองการยุบสภาอาจถูกมองว่าเป็นการชิงความได้เปรียบ เพื่อให้ตัวเองและพรรคร่วมได้จัดทัพใหม่ ได้กำหนดเวลาการเลือกตั้งเพื่อกลับมาอย่างแข็งแกร่ง เป็นการสยบฝ่ายค้านที่กำลังจะรุกเข้ามาอย่างรุนแรง แต่ แต่ในมุมของประชาชน ในมุมของความเชื่อมั่น ในมุมของหลักธรรมาภิบาล ภาพที่ปรากฏมันกลับเป็นภาพของการหนีความจริง ทำไมต้องหนี หากท่านมั่นใจว่าบริหารด้วยความโปร่งใสและซื่อตรงแล้ว ก็ต้องกล้าเข้าสู่สนามรบ กล้าให้ถูกซักฟอก กล้าให้ข้อมูลแก่ประชาชนครับ สิ่งที่ท่านรังสิมันต์เตือน และเป็นประเด็นที่เราต้องจับตา คือเรื่องของทุนเทา และเสียงเรียกร้องให้มีการปลดรัฐมนตรีบางท่าน การอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้น มันเป็นเครื่องมือสำคัญของฝ่ายค้าน ที่จะเปิดเผยข้อมูลเชิงลึกที่เชื่อมโยงการทำงานของรัฐบาลกับผลประโยชน์อันมิชอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากมันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด การพนันออนไลน์ หรือกลุ่มอิทธิพลที่ทำลายสังคม หากสภาถูกยุบเสียก่อน ข้อมูลเหล่านั้น ข้อกล่าวหาเหล่านั้นมันก็จะถูกแช่แข็งเอาไว้ ความจริงก็จะยังอยู่ในความมืดมิดนั่นแหละครับ นี่แหละครับที่ทำให้เกิดคำถามที่บาดลึกว่า การยุบสภาครั้งนี้ มันมีจุดประสงค์แอบแฝงเพื่อคุ้มครองบุคคลบางคน หรือทุนเทาบางกลุ่มให้พ้นจากการถูกเปิดโปงหรือไม่ ยามใดที่การเมืองเห็นอำนาจสำคัญกว่าความจริง ยามนั้นประชาชนย่อมถูกทิ้งไว้ข้างทางดั่งใบไม้ร่วง เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องดราม่าทางการเมืองนะครับ มันส่งผลกระทบต่อปากท้องของพวกเราทุกคนโดยตรง หนึ่ง ความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจ การที่รัฐบาลส่งสัญญาณพร้อมจะยุบสภา มันคือการสร้างความไม่แน่นอนครั้งใหญ่ นักลงทุนทั้งในและต่างประเทศเขาจะมองการเมืองไทยด้วยความกังวล ว่านโยบายที่ทำอยู่จะต่อเนื่องไหม การลงทุนที่วางแผนไว้จะสะดุดไหม ความไม่แน่นอนคือศัตรูตัวฉกาจของเศรษฐกิจครับ สอง สังคมกับการปราบปรามทุจริต หากการตรวจสอบถูกขัดขวางด้วยกลไกทางการเมือง มันจะส่งสัญญาณไปยังสังคมว่า การทำดีนั้นยาก แต่การเอาตัวรอดจากการตรวจสอบนั้นง่ายกว่า ซึ่งเป็นการบั่นทอนกำลังใจของคนทำงานสุจริต และทำลายความศรัทธาในระบบยุติธรรม ลุงเชาเข้าใจนะครับว่าการทำงานการเมืองมันซับซ้อน มีการเล่นเกม มีการต่อรอง แต่ในท้ายที่สุด เป้าหมายสูงสุดของการบริหารประเทศ คือการสร้างความผาสุกและความมั่นคงให้กับประชาชน ความมั่นคงนี้ไม่ได้วัดแค่จำนวนที่นั่งในสภา แต่วัดจากความมั่นคงทางใจ และความมั่นคงในชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวไทยทุกคน พี่น้องที่รักครับ สถานการณ์ร้อนแรงอย่างนี้ ลุงเชาอยากชวนให้พวกเราไม่ใช่แค่ตามข่าว แต่ต้องคิดตามข่าวให้เป็น ต้องตั้งคำถามให้เป็น เราต้องเป็นพลเมืองผู้ตื่นรู้ ไม่ใช่แค่ผู้รับสาร เราต้องจับตาดูต่อไปว่าท่านนายกอนุทินจะเลือกดะทางเดินใด ระหว่างการกล้าเผชิญความจริง เพื่อสร้างความเชื่อมั่น หรือการใช้กลไกทางอำนาจเพื่อรักษาบัลลังก์ ซึ่งแน่นอนว่าทุกทางเลือกที่ท่านเลือกย่อมมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ และราคานั้นก็คืออนาคตของพวกเราทุกคนนั่นเอง สำหรับวันนี้ ลุงเชาณเมืองคอนต้องขอพักการเจาะประเด็นร้อนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านที่สมัครเป็นสมาชิกช่องลุงเชา เพื่อนำเงินไปสนับสนุนการศึกษาโรงเรียนสาธิตยานากาวาทางเลือกใหม่ของเยาวชนไทย ขอบพระคุณมากครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์และทำให้พี่น้องได้ข้อคิดในการมองสถานการณ์ ฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกประเด็นร้อนที่ลุงเชาจะนำมาเจาะลึกในครั้งต่อไปนะครับ เสียงจากคนคอนเพื่อคนไทยทุกคน เจาะให้ลึกพูดให้ชัด ฟังแล้วคิดเป็นเห็นทางเดินประเทศไทย สวัสดีครับ
คนจริงไม่เมินเฉยเลยพูดให้ชัดเจนเป็นทางเดินประเทศไทย ฟังแล้วคิดเป็นเห็นทางเดินเดินประเทศไทย ลุงเชามาแล้วจ้าไม่